สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขอแสดงความเสียใจ สุดเศร้า ตรี ชัยณรงค์สูญเสียคุณแม่ หลังเข้าโรงพยาบาลรักษาอาการป่วย สุดเศร้า ตรี ชัยณรงค์แจ้งข่าวเศร้า สูญเสียคุณแม่สม จากไปอย่างสงบ หลังเข้าโรงพยาบาลรักษาอาการป่วยด้วยโรคปอด นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ตรี ชัยณรงค์สุดเศร้าสูญเสียคุณแม่สม โดยเจ้าตัวได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กแจ้งว่า แม่หลับแล้วนะครับ ใครอยากมารดน้ำส่งแม่ วันนี้ หก ธันวาคม หกห้า กำหนดเวลา สิบห้า นาฬิกา ที่บ้านแม่ที่สระแก้วนะครับ เอาที่ทุกคนสะดวกนะครับ กำลังไปรับแม่นะ ท่ามกลางแฟนคลับร่วมแสดงความเสียใจ โดยทางเพจคนลูกทุ่งเผยว่า ขอแสดงความเสียใจกับตรี ชัยณรงค์สูญเสียคุณแม่ ขอแสดงความเสียใจต่อการจากไปของคุณแม่สม คุณแม่ของน้องตรี ชัยณรงค์เมื่อคืนที่ผ่านมา โดยมีแฟนคลับและพี่ๆน้องๆในวงการ เข้ามาแสดงความเสียใจหลายพันข้อความต่างส่งกำลังใจให้ตรีเข้มแข็ง โดยทางต้นสังกัดอย่างแกรมมี่โกลด์ได้โทรศัพท์ให้กำลังใจทันทีที่ทราบข่าว ขณะที่เจ้าตัวร้องไห้หนักสุดในชีวิต ก่อนหน้านี้ตรี ชัยณรงค์ได้พาคุณแม่สมเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชจังหวัดสระแก้ว เนื่องจากปอดทำงานไม่เต็มร้อย โดยตรี ชัยณรงค์ได้ทำหน้าที่ลูกกตัญญูอย่างสุดความสามารถ ดูแลแม่สม ฝากคุณหมอให้ดูแลเต็มที่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ